โอเคครับผมนะก็ต้องกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับ I am Sorit Gamer นะวันนี้เราเราก็จะมา เล่นเกมเหมือนเดิมนะ อี พี สามละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้แล้วจะไม่พอที่จบไปแล้วนี่เอือ ทำไมยูแพ้ตลอดเลย นี่แน่ เออผมต้องล่อให้มันมาตรงกลางก่อน เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออปิดเสียงเลย นะไป เริ่มกันเลย ปึ๊บ เดี๋ยว จึ๊บจึ๊บจึ๊บปึ๊บนี่มาเว้ย จึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่มาเว้ยเออ ตัวปิดเสียงเกมแล้วเริ่มเก่งขึ้นเลย เฮ้ยเฮ้ย ย่า เย้ ผ่านแล้ว ผ่านแล้วนะฮะ ไปต่อ เย่ผ่านแล้ว เย่ผ่านแล้วว้าว ด่านที่แปดแล้วไป จึ๊บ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  จะอ่า จึ๊บปึ๊บนี่เนี่ย มันเล่นมัน เดี๋ยวนะ ฮะ อย่า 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 อะอย่าอะอย่าเอื้อ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อืม อืม ไปทางสะดวก อาจจะอาจจะเออทางสะดวกครับผมเย่ ไปเว้ย อย่าเอ้ยเออ เราต้องบินก่อนครับเอือ เอ้ยบิน ไปเลย เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เออนี่ไม่ไหวแล้ว นี่นี่เอือ โอ้โหมันขึ้นไปหลายชั้นจังวะ นี่ อย่าอย่าอย่าเฮ้ย เอ้ยอะไรวะ เกมนี้ทำให้ผมหัวร้อน เฮ้ย เอาละ ปะจุบปะจุบปะจุบเอ้ย เกมนี้กวนตีนเหรอ เอ้ย ทำไมเกมนี้กวนตีนมาก ใครคิดเกมนี้วะเอ้ยเย้เย้เย้ผ่านแล้วเว้ยโอ้ รอดตายสักทีเอือ อ้าว ยา ไม่ทัน เดี๋ยวจะปลดล็อกดาวน์ลงไปแล้ว yes โอ้ดาวที่เก้าแล้ว ปั๊ม ไปกดตรงนี้ก่อน เจ็บ กดกดกด อาจจะไม่น่าเปิดเลย อย่า เออ เออเออ ไม่ทำไงวะ ต้องไปเปลี่ยนอันนี้อ่ะ อ๋อเฮ้ยอุ้ย นึกว่าจะไม่รอซะแล้วเออ เป็นอย่างนี้บินดีกว่า เออ บินบิน เฮ้ยเย่โอ้โห กะว่าจะให้ถึงด่านที่สิบเอ็ดนะเออ เดี๋ยวบินเอื้อ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมนี่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กด กด เอื้อ นี่ อืม เออ เว้ยเอ้ยลืมไป เยอะนี่แหละ เฮ้ย ปึ๊บเออ เดี๋ยวผมต้อง เมื่อเมื่อกี้ทำไมมันง่ายจังวะ แล้วทำไมตอนนี้มันยากละ อืม อืมเอ้ยลืม อืมอืม อ่ามือตื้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 อ ดีเด้ แล้วก็ดีเด้แล้วก็ไปเอื้อ What the fuck เอื้อพัด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องรีบทำเร็วๆเลยครับ เดี๋ยว กดตรงนี้แล้วก็ตาย แล้วก็เอื้อ มาใหม่ก็จะ จะแล้วก็ตายก่อน ตายแล้วก็ไปแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ชนะเย่ไปแล้วเว้ย แกะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเออ เออไม่ได้เลยเออ เดี๋ยวผมต้อง เตรียมใจแป๊บเอื้อ นี่แน่ นี่แน่ เอื้อ <coughs> โอ้ย เอ้ยอย่า พาเร็วเย่ เออเอื้อ ไม่น่าเลย <coughs> เออ เฮ้ย อย่าอือ เราถึงด่านที่สิบเอ็ดให้ได้นี่ เออ นี่ไง ไอ้ ไอ้ ยา เกมนี้ทำให้ผมหัวร้อน อย่า กด อืม อย่า ไปไม่ได้ อ้า อืม อ้า อืม อืม เอออ้าว อืมอืมเออ เอาวะ อ่ะ ผมไม่ทันแน่เลย อย่า